สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับหนูอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องสวัสดีไทยแลนด์ <laughs> วันนี้ขออภัยด้วยนะคะ หนูไม่ได้เสียบไมค์เนาะ แล้วก็ไม่ได้แต่งหน้านะคะ หน้าบูเป็นผีเหมือนเดิม <laughs> ก็ วันนี้มีดราม่า <laughs> นะคะ ดราม่าก็คือ อดีตแฟนกับเพื่อนของเขานะคะ ก็หนูก็รู้สึกไม่ดีนะคะ รู้สึกไม่ดีเนาะ หนูไม่ได้ตรงนี้หนูต้องขออภัยด้วยนะ หนูไม่ได้มาพูดอวดโอ้นั่นนี่ว่าหนูดูดีหนูสวยหรูนั่นนี่นะ ที่ผู้ชายจะมาแย่งกัน จีบนั่นนี่นะ ไม่ใช่นะ ก็เรื่องมันมีอยู่ว่า หนูอะโทรวิดีโอไปคุยกับ อดีตแฟนนะคะ ก็คุยกันปกติธรรมดา ซึ่งนานๆที่จะได้คุยกันที เพราะเวลาหนูโทรไปเวลาหนูอยากคุยอย่างเงี้ยเขาก็ไม่รับสายเพราะว่าเขาก็ ความรู้สึกมันเปลี่ยนตั้งแต่เราเลิกกันนะ ก็คือมันก็ห่างกันนะเนาะนะคะคือแค่บางครั้งจริงๆที่แบบจะได้พูดคุยกันนะ หนูก็บล็อกเขาอยู่เรื่อยนะคะเวลาหนูส่งข้อความไปหลายๆวันเขาไม่ตอบกลับหนูก็บล็อกที่เป็นเดือนนะ ก็ไม่มีแผนการไม่มีโครงการที่ว่าเมื่อไหร่จะปลดบล็อกนั่นนี่อาจจะจำบล็อกไปตลอดแล้วก็ มีแฟนใหม่นะคะก็ หนูคิดแบบนั้นนะคะแต่มันก็มีเรื่องอยู่ตลอดคือแบบต้องให้แบบปลดบล็อกเขาแล้วก็มาพูดคุยกับเขานั่นนี่นะคะ เดือน2เดือนนะเป็นแบบนี้อยู่ตลอดนะ ปลดบล็อก วันนี้ก็มันก็มีอยู่ว่าหนูโทรวิดีโอไปคุยกับเขานะคะ ก็คุยกันปกติธรรมดานะคะ คุยกันปกติธรรมดาเขาก็ยิ้มตลอดเวลาก็คุยกับหนูนะคะก็ยิ้มเขาก็หัวเราะหนูเวลาหนูแบบ เวลาหนูโกรธนั่นนี่นะคะก็เป็นแบบนี้นิสัยแบบนี้นะยิ้มเขาเป็นคนเย็นๆเงียบๆนะคะ เป็นคนสุขุม ไม่โวกเวกไม่โวยวายไม่อะไรใดๆทั้งสิ้นนะ ก็ ระหว่างที่คุยกันนะคะตอนแรกเลยนะคะตอนแรกที่หนูโทรหาเขาก็ยังไม่รับสายพอเขารับสายแล้ว หนูก็เลยปัดหน้าจอเพราะว่าข้อความมันเยอะนะคะหนูเลยปัดหน้าจอแล้วลบข้อความทิ้งลบข้อความทิ้งเขาก็เลยบอกว่าเธอ คุยกับผู้ชายเยอะนะ มีข้อความส่งหาเธอเยอะนะเขารู้นะ เขารู้นะว่าหนูปัดลบข้อความทิ้ง เพราะว่าตอนที่เขารับสายหนูไม่ได้พูดคุยกับเขาเลยนะ หนูก็ปล่อยเขารอเกือบ1 นาทีหนูก็ลบข้อความทิ้งลบข้อความทิ้ง หนูก็เลยบอกว่าอะไรเธอพูดอะไร ฉันไม่ได้คุยกับใครนะคะ เขาก็เลยบอกว่าฉันรู้ข้อความอ่ะมีข้อความมาส่งหาเธอเยอะผู้ชายส่งหาเธอเยอะ นะคะเขาพูดแบบนี้ หนูก็เลยบอกว่าไม่มีฉันไม่ได้คุยกับใครเธอรู้จักฉันเธอรู้ว่าฉันไม่ชอบที่จะ คุย กับใครมากมายหนูก็บอกแบบนี้นะคะ เขาก็เลยบอกว่าใช่ฉันรู้จักเธอดี หนูก็เลยบอกว่า ฉันก็คุยแต่แค่กับเพื่อนเธอนั่นแหละ เพื่อนเธอคนเดียว เพราะว่า เขาส่งข้อความ มาอรุณสวัสดิ์ฉันทุกวัน Good morning ทุกวันนะ เขาก็เลยถามว่าเพื่อนคนไหนนะคะ หนูก็ไม่คิดว่าเขาจะระแคะระคายนะคะ เขายิ้มเพราะว่าเวลาเขาพูดกับหนูเขาจะยิ้มตลอดนะเขาก็เลย ทำหน้าตาสงสัยว่าเพื่อนคนไหนแล้วเขาก็ยิ้มไปด้วยนะ ยิ้มไปด้วย หนูก็เลยบอกว่า ก็เพื่อนเธอคนเดียวที่ฉันรู้จัก เพื่อนเธอที่ใส่แว่นตาไง หนูก็เลยบอกแบบนี้นะ เขาก็เลยบอกอ๋อเขาอยู่ในออฟฟิศนะเขาอยู่ในออฟฟิศ ก็ หนูก็ไม่คิดว่าเขาจะคิดอะไรเนาะ เขาก็ ไปที่ร้านค้าร้านหนึ่งนะ ห่างจาก บริษัท 20 กิโลเมตร เขาก็ขับรถเนี่ยระหว่างที่เขาขับรถ เราก็พูดคุยกัน หนูก็พูดคุยกับเขานั่นแหละนะจนก็ถึงบริษัท 20 กิโลเมตรนะ ก็คุยกันนะนะคะ คุยเรื่องนั้นเรื่องนี้ แต่หนูไม่คิดว่า เขาจะคิดเกี่ยวกับเรื่องเพื่อนเขากับหนูที่เพื่อนเขาส่งข้อความมา Good morning หนูทุกวันนะ หนูบอกไปแค่นั้นนะ หนูก็ไม่ได้คิดอะไร ไม่ได้คิดว่าจะให้เขามาหึงหวงหนูนั่นนี่นะ เพราะหนูก็บอกตามตรงว่าหนูไม่ได้คุยกับใครนะ หนูก็ไม่ได้คุยกับใคร หนูก็คุยแค่กับเพื่อนเขานะ แล้วก็ไม่ได้คุยกันเกินเลยกว่านั้นเลยนะคะ เพราะว่าเพื่อนเขา ก่อนแรกเลยที่เขาจะเริ่มพูดคุยกับหนู เขาบอกว่า ขอได้ไหม อย่าไปบอกแฟนเธอได้ไหม เพราะว่าแฟนเธอห้ามฉันแล้วนะว่า ห้ามคุยกับเธอ เพราะว่าเธอยัง เขาพูดประมาณแบบว่าเหมือนกับแฟนหนูบอกเพื่อนเขาว่า ไม่ให้เขาอะ ไม่ให้เพื่อนเขาอะติดต่อกับหนูไม่ให้พูดคุยกับหนู เพราะว่า เขาบอกประมาณแบบว่าหนูอ่อนยังอ่อนต่อโลกประมาณนั้น หนูไม่ได้อ่อนอะไรนะคะ แต่ก็คือจริงๆแล้วเขาก็ เหมือนกับว่าไม่อยากให้ติดต่อหนูพูดคุยกับหนูประมาณนั้นแหละ เขาก็กลัวแบบเพื่อนจะมาชอบหนูประมาณนั้น นะคะ เพื่อนของเขาก็เลยบอกว่าฉันขอเธอนะอย่าไปบอกแฟนเธอนะ ว่าฉันพูดคุยกับเธอฉันส่ง Good Morning หาเธอทุกวันทุกเช้า หนูก็เลยบอกว่าได้สิไม่เป็นไร นะคะ หนูก็เลยบอกว่าไม่เป็นไร แต่มาวันเนี้ยเราก็ติดต่อกันมาแบบหลายเดือนแล้วนะคะกับเพื่อนเขาเนาะ ก็ไม่มีอะไรเพราะว่า ตัวอดีตแฟนหนูเองก็ไม่ได้รู้เรื่องนะเพิ่งจะรู้วันนี้แหละ แล้วเขาก็ไปนั่นเขาส่งพอถึงบริษัท เขาระหว่างที่พูดคุยกันเขาก็ยิ้มยิ้มกับหนูตลอดนะหนูก็ไม่คิดว่าเขาจะไปคิดอะไรนั่นนี่ พอถึงบริษัท วางสาย เขาส่งข้อความ หาเพื่อนเขาทันทีเลยนะ เขาส่งข้อความหาเพื่อนเขาเขาบอกว่า อย่าส่งข้อความมา Good Morning อดีตแฟนฉันอีก อย่าส่งข้อความมาหาหนูอีก ไม่ให้เพื่อนเขาส่งข้อความมา Good Morning หนูนะคะ นี่เพื่อนเขาก็ส่งข้อความมาหาหนูนะ 2-3 ข้อความ เขาเศร้านะคะเขาเศร้าจนเขาลบรูปโปรไฟล์ไป แต่เขาไม่ได้บล็อกหนูนะหนูยังแบบ ยังคิดไม่ออกว่าหนูจะไปตอบกลับเขายังไงดีนะคะ เขาส่งข้อความมาหนูปัดดูหน้าจอหนูเห็นหมดเลยว่าเขาพูดอะไรนะเขาไม่ได้พูดอะไรรุนแรงก็แบบเขาแค่เศร้านะ จนเขาลบรูปโปรไฟล์ไป ไม่รู้จะไปตอบอะไรยังไงดี นะคะเขาคัดลอกข้อความของอดีตแฟนหนู ส่งให้หนู นะคะ แล้วเขาก็บอกว่า ฉันขอโทษนะ ฉันขอโทษแล้วฉันจะไม่ส่งข้อความหาเธออีก นั่นแหละเขาก็บอกแค่นั้น บอกเขาขอโทษ แฟนของเธอบอกว่า ไม่ให้ฉันส่งข้อความหาเธออีกต่อไปหนูเห็นหมดทุกสิ่งทุกอย่างเลย นะคะ ตอนนี้ก็ไม่รู้จะไปตอบอะไรยังไงดี นะแล้วแฟนหนูคือแบบ เวลาเขาโกรธอะไรเขาไม่พูดนะไม่พูดไม่จาไม่อะไรนะแต่นี่เขาไม่ได้โกรธนะ เขาไม่ได้โกรธนะ แต่เวลาที่แบบ ถ้าหนูพูดคุยกับเขาปกติธรรมดาเนี่ย จะไปทำให้เขาโกรธไม่ได้เลย นะ พูดอะไรแรงๆไม่ได้เขาคือแบบประมาณแบบลูกคุณหนูประมาณนั้นแหละนะคะความรู้สึกเขามันจะอ่อนแอนิดนึงนะเพราะว่าชีวิตเขาอะเขาอยู่แต่กับครอบครัวนะคะ ไม่มีสังคมไม่มีอะไรนะ เขา มาไทยครั้งแรกที่เจอกับหนูครั้งแรกเจอกันแค่วันเดียวแล้วก็ ไปพักเขาขอเบอร์หนูนะ พอเขาไปกรุงเทพไปพักโรงแรมที่กรุงเทพ1 คืนนะคะเขาก็ไปเที่ยว อะไร ซาฟารีเวิลด์นะคะนั่นแหละ เขา โทรมาหาหนู2 ครั้งนะคะหนูไม่ได้รับสายแล้วหนูก็ไม่โทรกลับนะคะหนูเห็นอยู่ว่าเขาโทรมาแต่หนูก็ไม่ได้โทรกลับหนูทำงานนะ ก็ไม่โทรกลับ พอหนูไม่โทรกลับเขาก็เลยถามหนูว่าส่งข้อความมาว่า เธออยู่ที่นี่ใช่ไหม เนี่ยเพื่อนฉันเห็นเธอนะเธออยู่ที่นี่ใช่ไหม โทรหาฉันหน่อย หนูก็เลยบอกว่าอยู่ที่ไหน เนี่ยอยู่ที่กรุงเทพเนี่ยซาฟารีเวิลด์เนี่ย เพื่อนฉันเห็นเธอเขาจำเธอได้นะหนูบอกไม่ฉันทำงานอยู่ฉันอยู่ที่นี่อยู่ที่ร้าน ฉันไม่ได้ไปไหนเลยฉันอยู่ที่นี่เพื่อนคุณจำคนผิดแล้ว เขาก็ยังยืนยันว่าใช่เธอใช่เธอนั่นนี่นะ ก็ไม่รู้อะไรยังไงนะคะหนูก็เลยวางสายเลยแบบเลิกพูดคุยนะ ก็จนเขาไปถึงบ้านนะ ไปถึงบ้านเนาะกลับไปถึงบ้านแล้วบิน กลับไปบ้าน พอถึงบ้านปุ๊บเขาโทรมาหาหนูเลยนะคะโทรวิดีโอมาหาหนู โทรวิดีโอมาหาหนูก็เขาก็พูดคุยนั่นนี่ยิ้มนะคะโชว์ให้ดูบ้านนั่นนี่ ก็ถามนั่นนี่โชว์ให้เราดูแบบนั้นแบบนี้นะบ้านฉันอยู่ที่นี่ที่นี่นะเมืองนี้เมืองนี้ ก็พูดคุยกันก็คุยกันสั้นๆนะคะช่วงแรกเนาะ ก็หนูก็ไม่ได้มีความรู้สึกพิเศษมากอะไรมากมายนะคะเพราะว่าหนูเป็นคนที่แบบไม่ชอบผู้ชายแบบมาเจาะแจ๊ะนะไม่ชอบเจาะแจ๊ะก็หนูก็ให้เบอร์ไปก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนเรียบร้อยดีนะคะเป็นคนเรียบร้อยดีนะคะ ก็ชอบอยู่แหละแต่แบบมันไม่ได้ปิ๊งแบบปิ๊งปังแบบจะต้องแบบจับเขาเป็นแฟนเลยแบบนั้นไม่ใช่นะ ไม่มีความรู้สึกนะ ให้เพราะว่าเขาขอเรามาหนูก็ให้แค่บางคนที่หนูแบบรู้สึกว่าเขาเป็นผู้ชายที่ดีนะนั่นนี่นะผู้ชายเยอะแยะมากมายนะคะมาติดต่อมาขอเบอร์นั่นนี่นะเพราะเราอยู่ร้านซักผ้าเนาะที่นี่มันเจอแบบคนเยอะแยะมากมายหลายๆประเทศนะลูกค้ามาเอาผ้ามาซักนั่นนี่นะคะมาขอเบอร์เยอะแยะมากมายขอแอปพลิเคชันขอ IG ขอ WhatsApp ขอ LINE นั่นนี่โอ้ ยากที่หนูจะให้นะหนูไม่ค่อยให้หรอกหนูรำคาญนะ เพราะว่าเราอยู่ที่เนี่ยเราทำงานแบบนี้เราก็เจอลูกค้าอยู่ทุกวันอยู่แล้วนะคะเจอคนเดินผ่านไปผ่านมาทุกวันนะคะเวลาเราไปเที่ยว walking เที่ยวนั่นเที่ยวนี่ก็ มันเจอทุกวันนะมันเจอง่ายๆก็เลยแบบไม่อยาก จะแบบ ไปพูดคุยกับใครแบบออนไลน์เยอะแยะมากมายนะมันน่ารำคาญนะคะน่าเบื่อเนาะเพราะว่าเราก็ทำงานด้วยนะคะมันวุ่นวาย ก็นั่นแหละ เขาเป็นคนเงียบๆนะคะเงียบๆแล้วแบบ เราแบบเราบางทีเราก็เดาใจไม่ถูกนะคะว่าเขาคิดอะไรยังไงนะคะ แบบเดาใจไม่ถูกแล้วเขาแบบเวลาเขาโกรธเขาจะไม่แบบ แสดงอาการทันทีนะคะคือแบบเขาจะยิ้มตลอดนะ จะยิ้มตลอดเป็นผู้ชายที่แบบเนียบมากเรียบร้อยมากเนี่ย เรื่องความสะอาดนี่ โอ้โหไม่ต้องพูดถึงนะไม่ต้องพูดถึงเลย เขาก็ เรารู้จักกันวันเดียวนะแล้วก็ติดต่อกันมาเรื่อยๆนะคะ ก็ติดต่อกันก็พูดคุยกันหนูถามว่าหนูชอบไหมหนูไม่ได้ชอบเลยนะแล้วเขาก็ไม่ได้คิดหนูก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะชอบหนูนะ หนูก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะชอบหนูนะคะ ก็นั่นแหละเจอกันแค่วันเดียวเองนะคะ แล้วก็ ติดต่อกันทุกวันทุกวันนะหนูก็แบบเริ่มรู้สึกมีความรู้สึกที่ดีนะคะจาก ส่งข้อความคุยกันแค่บางครั้งนะคะ เขาก็ส่งส่วนมากเขาก็ส่งมานะคะหนูเป็นคนที่ไม่ชอบคุยกับใครง่ายๆอย่างที่หนูบอก เขาก็ส่งมาส่งมาหนูก็ตอบไปแค่บางครั้งนะคะแล้วเขาก็โทรมานะคะโทรมาเรื่อยๆเรื่อยๆโทรมาแทบทุกวันนะคะหนูก็ไม่ค่อยรับสาย จนแบบมารับนะรับสายก็ ช่วงอาทิตย์2อาทิตย์ประมาณนั้นแหละนะคะ ก็รับสายก็พูดคุยกันนะคะก็ ประมาณแบบเขาก็จีบเราประมาณนั้นแหละนะคะ เขาก็จีบเราประมาณนั้นก็วิดีโอคอลคุยกันนะคะช่วงกลางคืนนะ ช่วงกลางคืน เขาก็โทรมาโทรมาพอหลังจากที่แบบหนูเริ่มมีความรู้สึกดีๆเขาก็โทรมาทุกวันทุกวันนะเวลาทำงานเขาก็โทรมาเวลาหนูว่างหนูก็รับสายนะ โทรวิดีโอคอลคุยกันนั่นนี่ก็มีความรู้สึกดีๆนะคะ ก็แบบ เริ่ม จะเป็นแฟนกันประมาณนั้นแหละ แล้วหนูก็ ลองใจเขานะคะหนูบอกว่า ฉันเงินฉันไม่พอจ่ายค่าห้องนะคะ หนูบอกแบบนี้นะคะ เขาก็เลยถามเท่าไหร่ เท่าไหร่หนูก็เลยบอกไป แล้วเขาก็เลยบอกว่าโอเคเดี๋ยวฉันส่งให้เธอนะแล้วก็คือแบบเขารีบส่งมาเลยนะคะไม่ได้แบบให้รอนานเลยนะคะเขาจัดการอะไรของเขาเองเลยเขามี เบอร์ เขาพก มันเป็นนามบัตรนะนามบัตรที่ร้านอาหารที่เขาเคยไปกิน ที่นี่แหละนะคะในพัทยาร้านอาหารอินเดียนะคะเขาจะแจกนามบัตรให้ลูกค้านะคะ มีเบอร์โทรมีอะไรนะคะเขาก็นั่นแหละเขาโทรติดต่อโทรหาอะไรโทรถามเองเลยจัดการเองเลยหนูไม่ได้แบบนั่นเลยนะคะ แล้วถามว่าเขาเคยมีแฟนไทยไหมเขาไม่เคยมีนะคะไม่เคยมีไม่เคยติดต่อกับใครนะคะเพราะว่าเขามาเมืองไทยครั้งแรกนะคะมาเมืองไทยครั้งแรกในชีวิตของเขาเลยแล้วมาพัทยา ครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะที่มาเมืองไทย แล้วเขาก็ติดต่อนั่นนี่ประสานงานนั่นนี่ว่าต้องส่งเงินอะไรยังไง เขาก็ ส่งไปที่ร้านอาหารแล้วก็ให้ร้านอาหารน่ะโอนเงินมาให้หนูนะคะ โอนเงินมาให้หนูแต่ร้านอาหารเขาก็หักเปอร์เซ็นต์นะเนาะนั่นแหละ หนูก็งงอุ้ยหนูก็แปลกใจว่า เฮ้ยเขาส่งมาจริงๆเขาส่งรูปมาให้หนูว่าเนี่ยเงินนะโอนเข้าบัญชีเธอแล้วนะก็ส่งรูปใบเสร็จมาให้ดูนะส่งสลิปมาให้ดู หนูก็แบบหนูก็งงมากเลย ส่วนมากกับผู้ชายจะชอบแบบโกหกนั่นเนี่ยเนาะหนูก็แบบหนูก็ลองใจดู ลองใจเขาดูไงนะคะ เขาก็หนูก็แบบยิ่งเริ่มแบบมีความรู้สึกที่ดีที่ดีที่ดีนะคะจนคุยกันเขาบอกว่าประมาณ1 เดือนเดือนกว่าเขาก็ถามหนูว่า ขอมาเจอได้ไหมนะคะ หนูก็เลยบอกว่ายังไม่พร้อมนะคะเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรเพราะว่าเขายุ่งงานด้วยนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่ามันเวลามันนานเนาะดูมันนานมากเลยเนาะ ที่เราไม่ได้เจอกันเหมือนมันเป็นปีเลยทั้งที่เราเพิ่งจะจากกันนะเขาก็พูดเรื่อยๆแล้วทีนี้พอประมาณ2 เดือนนะ2 เดือน เขาก็มาหาหนูเราก็ตกลงกันนั่นนี่แหละว่า เขาจะมาพักกับหนูนะ10 วันนะ จะมาพักกับหนู10 วัน นั่นนี่นะคะก็มาอยู่กับหนูนั่นแหละมาอยู่กับหนู แล้วก็นับวัน ช่วงแรกยังไม่นับนะช่วงแรกยังไม่นับวันนะ พอ5 วันผ่านไป เริ่มเศร้าละ <laughs> นางเริ่มนับวันเนี่ยฉันเหลือเวลาแค่นี้เองนะฉันเหลือเวลาที่จะอยู่กับเธออีกแค่นี้เองอีกไม่กี่วันฉันก็ต้องกลับบ้านแล้ว <laughs> ช่วง5 วันแรกคือแบบเริ่มซึมเนี่ยเริ่มซึมละยิ่งเหลือ3 วัน2 วันยิ่งซึมไปใหญ่ยิ่งเศร้านะ <coughs> ก็นั่นแหละ ก็จน กลับบ้านไปนะอยู่กับหนู10 วันช่วงหลังปีใหม่นะอยู่กับหนู10 วันแล้วก็กลับบ้านไป เขาก็มีแผนนั่นนี่ ถ้าเราไม่ทะเลาะกันก็คงแบบจะอยู่กันแบบคงได้แต่งงานกันแบบสร้างครอบครัวไปแล้วนะจนป่านนี้นะ เขาก็มีแผนที่แบบจะย้ายมาอยู่กับหนูนั่นนี่เขาก็แบบ อยากจะแบบทำธุรกิจอะไรสักอย่างนะคะให้แบบให้ชีวิตครอบครัวมันไปรอดนะให้ชีวิตคู่มันไปรอดไปได้นะ หรือไม่เขาก็อาจจะ หางานอะไรทำสักอย่างนะ นั่นแหละหางานทำที่นี่เพื่อที่จะได้อยู่กับหนูนะคะแต่แล้วเราก็มาทะเลาะกัน <laughs> จบทุกอย่างจบเลย จบ <laughs> ยังไงเขาก็ไม่คืนดีกับหนูนะไม่คืนดีกับหนูแค่พูดคุยกันเหมือนเป็นเพื่อนนั่นนี่นะ ไม่คืนดีไม่เอา <laughs> หนูก็รู้ตัวนะหนูไม่ได้หลงตัวเองนะว่าหนูสวย perfect นั่นนี่สมบูรณ์แบบสำหรับผู้ชายนะคะไม่นะไม่หลงอะไรมัน มันเป็นแบบนี้แล้วก็พูดไปตามตรงนะคะก็ไม่มาโกหกสร้างเรื่องให้ตัวเองดูหรูหรานั่นนี่ว่าเขารักเรานั่นนี่นะเขาหลงเรานั่นนี่ไม่นะคะ ก็นั่นแหละมันเป็นแบบนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ <laughs> ก็พูดกันไปตามตรงนั่นแหละเนาะ ก็ ยังไงรู้ไหม เรื่องความสะอาดนางเนี่ยคือแบบเนียบมากนะคะ เขาเป็นผู้ชายอินเดียนะคะบอกตามตรงเลยเนาะเป็นผู้ชายอินเดียนะคะ เป็นผู้ชายอินเดียจะเป็น คนปัญจาบนะที่โพกหัวที่เอาผ้าโพกหัวนะ ใครหลายๆคนอาจจะไม่รู้เนาะว่าเป็นยังไงคือแบบ ก็ไปค้นหาดูได้นะคะคนปัญจาบ ปัญจาบีเนี่ยคนอินเดียเขาจะโพกหัวนะคะเอาผ้าโพกหัว แล้วคือเขาเป็นคนที่สะอาดมากนะคะเป็นลูกคุณหนูมากนะ เป็นลูกคุณหนูมากคือแบบ ชีวิตเขาคือแบบมันยังไงอะมันก็อย่างว่าแหละเหมือนลูกคุณหนูนะคะคือแบบเขาก็เลยแบบเป็นคนที่แบบเงียบๆขรึมๆนะ เหมือนอดีตแฟนเก่าหนูเด้เป็นคนปัญจาบเหมือนกัน อันนั้นน่ะเป็นเจ้าของแบบโอ้ธุรกิจใหญ่โตนะ อันนั้นก็เงียบๆขรึมๆเหมือนกันใครจะพูดใครจะว่าอะไรฉันไม่สนใจฉันจะเงียบอย่างเดียว ฉันจะฟังอย่างเดียวนะ อันนั้นก็เหมือนกันคนแรกนะแฟนคนแรกหนูนะ อันนี้เขาคนที่สองเขามาอยู่กับหนูเนี่ย เขาเช็คตู้เย็นหนูหมดเลย เช็คตู้เย็นเพราะเขาห่วงสุขภาพหนูนะ เขารู้ว่าหนูไม่ค่อยสบายป่วยง่ายแพ้อากาศนั่นนี่ เขาเช็ค <laughs> เขาไปแกะดูอาหารหนูดูนั่นดูนี่ <laughs> ดูทุกซอกทุกมุม ไปเช็ค เธอฉันบอกเธอแล้วนะ อาหารเก่าๆอ่ะเธอเอาทิ้งให้หมดเลยเธอจะเก็บไว้ทำไม ไม่ต้องไปกินหรอกเธอไปซื้ออาหารใหม่นะ เช็คดูหมดว่าอันนี้มันคืออะไรแล้วก็ถามหนูถามหนูหนูก็รำคาญแล้วเนาะขี้เกียจจะมานั่งตอบเนี่ยเขาบอกว่าเก็บทิ้งให้หมดเลยไปซื้อใหม่มันไม่ดีหรอกเนี่ยอาหารมันเก่าแล้วนะ แล้วไปเซเว่นยังไงรู้ไหม เขาจ้องหนูหนูก็ไม่รู้เนาะ เขาจ้องหนู เขาก็ ถามหนูขึ้นว่า เธอทำไมเธอซื้ออาหารน่ะ ทำไมเธอไม่ดูวันหมดอายุ นะ ทำไมเธอไม่ดูวันหมดอายุเลยว่ามันหมดอายุหรือยัง หนูก็เลยขำนะหนูก็เลยขำ มันไม่มีปัญหาหรอกมันไม่หมดอายุเพราะว่าพนักงานน่ะเขาจะเช็คสต็อกเรื่อยๆเขาจะเช็ควันหมดอายุเขาเช็คตลอดไม่ต้องเป็นห่วงหนูก็เลยบอกแบบนี้นะคะ บอกว่าไม่ได้นะเธอต้องเช็คบ้างนะมันจะเป็นไปได้หรอที่มันจะไม่หมดอายุเลยหนูก็เลยบอกว่า พนักงานเขาต้องเช็คตลอดว่าของหมดอายุไหมถ้าของเริ่มจะหมดอายุเขาจะเอามาทำเซลล์ทำลดราคาขายหนูก็บอกแบบนี้นะเขาก็ยังแบบยังกังวลอยู่เหมือนเดิมนะ ทำอะไรก็แบบคือจ้องหนูตลอดจ้องหนูไปหมดคือแบบแล้วก็เป็นผู้ชายที่แบบโรแมนติกมากนะโรแมนติกมาก ความรู้สึกอ่อนไหวง่ายนะคะ เป็นผู้ชายที่โรแมนติกมากไม่เคยปล่อยมือหนูเลยเวลาเดินออกข้างนอกเนี่ยจะปล่อยแค่บางครั้งที่จำเป็นจริงๆนะ คือไปไหนมาไหนเนี่ยเดินเนี่ยออกจากห้องเนี่ยจะต้องจูงมือหนูละ นะคะไปกินข้าวไปร้านอาหารไปที่ไหนก็แล้วแต่ จะจูงมือตลอดแล้วแบบติดตามตลอดไม่ให้หนูห่างเลยนะคะคือแบบตัวติดกันตลอดนะคะ หนูไปล้างจานก็ไปนั่งเฝ้า <laughs> หนูฟังเพลงก็ฟังกับหนูหนูดูตลกก็ดูกับหนูคือแบบชีวิตเขาไม่ส่วนตัวของเขาเลยเนี่ยคือแบบติดตามหนูตลอด ถามว่าดีไหมมันก็ดีแต่แบบบางทีเราก็รำคาญนะคะ <laughs> มันมากเกินไปมันก็รำคาญนะคะแต่ก็มันก็ดีนั่นแหละคือแบบเขาก็รักก็ห่วงเรานะคะ ตัวติดกันตลอดนั่นนี่ หนูจะพูดอะไรหนูก็ลืมแล้วนะคะ แล้ว เขาเป็นผู้ชายผิวขาวนะคะ ผิวขาวเลยนะคะ คนอินเดียส่วนมากจะผิวคล้ำเนาะ ผิวออกดำนะคะ คล้ำดำนะ แต่เขาผิวขาวเลย ปากในสีชมพูนะคะ ผิวขาวทั้งครอบครัวนะคะ แล้วแบบเป็นครอบครัวแบบประมาณแบบ มีตังประมาณนั้นแหละนะ มีตังประมาณนั้นแหละ บ้านเขาคุณหนูไม่ได้มาพูดโอ้อวดนั่นนี่นะคะบ้านเขาแค่2ชั้นนะ หนูงงว่าทำไมเขาทำเขามีลิฟต์แบบ ไม่ต้องขึ้นบันไดเหมือนกับว่าหนูก็ไม่รู้เนาะว่าเขาทำบ้านมันแค่2ชั้นเองนะคะแล้วก็ไม่ได้แบบชั้นสูงนะคะมันก็ชั้นธรรมดาเหมือนบ้านเราเนี่ยแหละ บ้าน2ชั้นแต่ทำลิฟต์นะคะติดลิฟต์ ติดลิฟต์ เขาอาจจะแบบทำให้พ่อแม่ไม่นั่นนี่ประมาณนั้นหนูก็ไม่รู้นะก็ไม่รู้หนูก็งงก็ไม่ถามเขาเนาะเขาอาจจะใช้ เพราะความจำเป็นประมาณนั้นแหละนะ ก็โทรคุยกันทุกวันหนูก็เห็นทุกสิ่งทุกอย่างนั่นนี่เขาก็โชว์ให้หนูดูนั่นนี่นะให้หนูดูพ่อแม่เขานะคะ ให้ดูเกี่ยวกับครอบครัวเขานั่นนี่บ้านเขาเป็นอะไรยังไงนะคะ นั่นแหละ ก็ มัน เราเป็นแค่แฟนกันแต่แบบมาอยู่ด้วยกันแค่10วันมันเหมือนสามีภรรยานะคะเหมือนกับว่าเป็นแบบสามีภรรยาเหมือนกับว่าใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมานานแสนนานนะ ขนาดหนูกับอดีตสามีหนูยังไม่หวานกันขนาดนี้แต่เขาเป็นผู้ชายที่แบบหวานมากนะคือแบบห่วงหนูทุกสิ่งทุกอย่าง นะคะ หนูจะกินอะไรหนูจะอะไรยังไงเป็นห่วงทุกสิ่งทุกอย่างนะ คือแบบดูแลหมดนะดูแลหมด นั่นแหละ แล้วก็ไม่เคยห่างหนูเลยนะไม่เคยห่าง ไปไหนตัวติดกันตลอด หนูถึงแบบรักเขามากนะแต่พอเลิกกันเราก็เข้าใจนะคะเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างว่า มันไปกันไม่ได้นะมันต้องเลิกนะก็เข้าใจ นะคะก็เราก็ต้องตัดใจนะคะก็ ก้าวไปข้างหน้านะคะก็หาใหม่นั่นแหละก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้เมื่อไหร่จะเจอนะ ก็ เขาไม่เอาเราแล้วเราก็หนูก็พูดตามตรงเลยเนาะไม่ได้หลงตัวเองนะเขาไม่เอาเราแล้วเราก็ นั่นแหละ ก็ไปบังคับเขาไม่ได้นะคะ บังคับเขาไม่ได้ จาก ทีแรกมีแผน เขาจะให้หนูบินไปนะ แค่เดี๋ยวนะ แค่5 วัน แค่5 วันพอกลับไปบ้าน เขาบอกว่า มาเธอมาอินเดียได้ไหม <laughs> มาอินเดียได้ไหมเดี๋ยวฉันจัดการให้ทุกอย่างเลยนะคะห่างกันแค่5 วัน หนูก็เลยบอกได้สิแล้วเธอก็ไปทำวีซ่าทำอะไรให้ฉันแล้วกัน ซื้อตั๋วให้ฉันนั่นนี่เขาก็ไปดู เกี่ยวกับการทำวีซ่าให้หนูนะ ก็ถามหนูว่าจะไปอยู่กี่วันหนูก็บอกว่า ครึ่งเดือนหนูบอกแบบนี้นะคะ15 วันหนูบอก15 วัน เขาก็เลยบอกว่าโอเคได้นะแล้วเขาก็ถามว่าเธอจะพักที่ไหน เธอจะพักโรงแรมอะไรแบบไหนหนูก็เลยบอกว่าเอาโรงแรมที่มันมีสระว่ายน้ำ เพราะหนูเป็นคนที่ชอบว่ายน้ำนะ เขาก็ค้นหาเขาบอกว่า มันหายากนะแถวฉันอยากให้เธอมาพักแถวที่ทำงานฉันเพราะว่าฉันจะได้ไปหาเธอง่ายเราจะได้แบบอยู่ใกล้ๆกันเวลาฉันพักกินข้าวเราก็จะได้มากินข้าวด้วยกันนั่นนี่เขาบอกแบบนี้นะมันไม่มีที่พักแถวนั้นที่ดีๆนะ เขาก็เลยบอกว่าไปอยู่ห้องเพื่อนเขาได้ไหมนะไปอยู่อพาร์ตเมนต์ห้องเพื่อนเขา ก็ตกลงกันแต่สุดท้ายมาทะเลาะกันนะก็ไม่ได้ไป เพราะว่าหนูก็ อีออลีล่าอยู่หลายวันนะคะเพราะว่า หนูแต่จริงๆหนูไม่อยากบินไปเพราะหนูไม่เคยออกต่างประเทศนะไม่เคยออกต่างประเทศเลย ใจหนึ่งก็อยากไปหาเขาอยากไปเจอเขา อีกใจก็กลัวนะคะกลัวการขึ้นเครื่องบินมันจะเป็นอะไรยังไงแล้วเราจะไปถูกไหมนั่นนี่นะก็รีรอลีลาตั้งหลายวันจนสุดท้ายมาทะเลาะกันนะหนูก็บอกที่แรกหนูก็บอกเขาว่าอย่าเพิ่งทำนะอย่าเพิ่งจัดการอะไร ให้ฉันพร้อมก่อนนะ ให้ฉันพร้อมก่อนเธอแค่ไปดูไว้ก่อนว่ามันอะไรยังไงต้องทำยังไง เขาก็ดูจัดการ เช็คทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยหมดนะ แต่หนูก็ยังแบบไม่พร้อม นั่นแหละไม่พร้อมที่จะบินนะ สุดท้ายมาทะเลาะกัน <laughs> ทุกสิ่งทุกอย่างจบ <laughs> จบเลยนะ ทะเลาะกันยาวนานคือแบบจนเขาคือแบบเขาตัดหนูเลยนะจนเขาตัดหนูแต่ ก็ไม่ได้แบบ หยุดพูดคุยกันแบบถาวรนะก็ยังแบบยังคงแบบติดต่อกันนั่นนี่แต่นานๆครั้งอย่างที่หนูบอกนะ นานๆครั้ง ก็ <laughs> มันเป็นแบบนี้เนาะชีวิตก็เราก็ต้องยอมรับนะเราก็ไม่ได้แบบดีดี 100%ไม่ได้ดีแบบ ไม่ได้แบบมันไม่ได้อยู่ในความต้องการของทุกๆคนนะ บางคนก็แบบชอบแบบนี้ชอบแบบ รับเราได้แบบนี้ บางคนรับเราไม่ได้แบบนี้เราก็ยอมรับนะคะ ก็นั่นแหละ ไปตามสภาพนะคะ แต่ก็พยายามทำตัวให้มันดีที่สุดแล้วนะคะ แต่หนูก็เวลาหนูแบบงองแงงหนูก็งองแงงจริงๆนะ จนแบบ <laughs> เขาโมโหแบบสุดขีด งองแงงงองแงงทะเลาะแล้วหนูคือแบบเวลาหนูโวยวายเนี่ยคือแบบมันจะเหมือนระเบิดเลยนะคะแต่เขาไม่เคยโวยวายนะเขาจะเงียบเฉยๆ เงียบขนาดทะเลาะกันเนี่ย เขาพูดเหตุผลเหตุผล แต่เขาจะไม่โวยวายไม่ตะโกนโวกเวกโวยวายนะคะ แต่หนูนี่คือแบบเวลาหนูโมโหนี่คือแบบสุดพลังนะ ส่วนปกติแล้วเป็นคนใจเย็นนะ แต่ถ้าโมโหเนี่ยโมโหไม่ได้นะไม่ได้เลยนะ <laughs> มันจะเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งนะคะ โอเคลากันไปแล้วนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านมากนะคะที่ติดตามรับชมหนูเนาะหนูก็วันนี้ก็มาพูดเรื่อง มันก็หนูก็ยังเครียดๆหนูก็ยังแบบ เครียดกับเรื่องเพื่อนของเขาอยู่หนูไม่รู้จะตอบข้อความกับเขายังไงดีนะคะก็ <laughs> ก็ไม่คิดว่าเขาจะไปพูด ไปบอกเพื่อนเขาแบบนั้นนะคะ โอเคลากันไปแล้วนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณพระอวยพรนะคะทุกท่านนอนหลับฝันดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะไม่เจ็บไม่จนร่ำร่ำรวยรวยทุกคนนะคะทำกิจการงานใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองทุกวันทุกคืนทุกคนทุกท่านนะคะ รวมถึงเพื่อนมนุษย์ร่วมโลกทุกๆคนทุกท่านด้วยนะคะลากันไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะบ๊ายบาย